มีบริการจัดไฟแนนซ์หรือทำสัญญานอกสถานที่ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายตลอดระยะเวลาการทำสัญญา ฟรี สวัสดีครับนะพบกับผมครับเวฟสมชายคาร์เซ็นเตอร์แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่โชว์รูมนะครับรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์แล้วนะครับ เราก็จะมีตัวรถมานำเสนอนะครับ ก็เป็น กระบะ open cab เปิดได้นะครับ <laughs> เราไปดูกันว่าเป็นรุ่นอะไร โอเคครับ แล้วก็มาดูในส่วนของหน้ารถกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เชฟโรเลตคันนี้นะครับ มีไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม และไฟตัดหมอก ในส่วนของล้อแม็กนะครับ เป็นแม็กอัลลอยนะครับ จากโรงงานเชฟนะครับ แม็กตัวนี้เป็นแม็กติดรถมาเลยนะครับ ส่วนยางนะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ แม็กซิตปี สองพันยี่สิบ เบิกใหม่ให้สี่เส้นนะครับผม โคตรเฟี้ยว ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีกันชนท้าย และมีระบบเซ็นเซอร์ และมีกล้องหลังด้วยนะครับ คันนี้ สำหรับเชฟโรเลตคันนี้นะครับ เป็นตัว Open Cab เปิด Cab ได้นะครับ กว้างมากๆเลย เราไปดูในส่วนของคอนโซลหน้านะครับ รถคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ เชฟคันนี้นะครับ มีหน้าจอ touch screen ให้นะครับผม บอกเวลาบอกทุกอย่างนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี option ต่างๆ ใช้ได้หมดนะครับ เกียร์นะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ เรามาดูในภายในห้องเครื่องกันนะครับ ร้านของเราได้ทำการสปาห้องเครื่องนะครับ และทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม ทั้งเปลี่ยนถ่ายน้ำยาแอร์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกอย่างนะครับ รวมถึง แบตเตอรี่ด้วยนะครับผม แบตเตอรี่ก็ใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ออกไปพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจเชฟโรเลตคันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดพัน บาทนะครับ มีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะ ดาวน์ผ่อนนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์หรือทำสัญญานอกสถานที่ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับ ฟรีทุกการใช้จ่าย ฟรีทุกค่าใช้จ่ายตลอดระยะเวลาการทำสัญญา ฟรี นะครับ ประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าฟรีจริงๆนะครับ ลูกค้านะครับสำหรับคันนี้ฝากถึงลูกค้านี่เป็นสลิปเงินเดือนด้วยนะครับกำเงินมาแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท รับรถทันที จัดไป เดี๋ยวเราไปเจอกันใน อี พี หน้าว่าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย